แกงส้มผักบุ้งใส่ไชเท้า ใส่พริกขี้หนูสดใส่กระชาย วันนี้ทำแกงส้มกันนะคะ มีผักบุ้งไทยยอดอ่อนๆเลยนะคะ เอาแค่ยอดๆ แล้วก็ใส่ไชเท้าหัวเล็กๆ2หัว เตรียมปลานิลหั่นเป็นท่อนๆไว้ เดี๋ยวเราจะไปต้มชิ้นหนึ่งเพื่อจะโขลกน้ำแกงส้มนะคะ ก็เตรียมมะขามเปียกแช่น้ำไว้ พริกแกงส้ม ก็มีหอมแดงเราใส่หอมแดงเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็พริกสด ถ้าใครไม่ชอบพริกขี้หนูสดก็ใส่พริกแห้งนะคะ ใส่กระชายแล้วเดี๋ยวตอนโขลกก็ใส่กะปิ ลงไปก้อนนึงประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำแกงจะได้หอมๆ มีน้ำปลาร้าด้วย มีน้ำปลาร้าที่ต้มไว้แล้วนะคะ เราทำแกงส้มใส่น้ำปลาร้าใส่กระชายหอมๆ เดี๋ยวพริกขี้หนูลงไปโขลกกับเกลือก่อนนะคะ จะได้ไม่ค่อยกระเด็น เล็กๆนะคะ เวลาตำแล้วจะได้ละเอียดง่าย ซอยหัวหอมให้เล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราตำแล้วละเอียดง่าย ใส่กะปิลงไปก้อนนึงนะคะ เราใส่กระชายลงมาเลยนะคะ กระชายแล้วก็ซอยเป็นแว่นๆเอาไว้ ซอยแว่นบางๆ เดี๋ยวเราจะได้โขลกละเอียดง่ายนะคะ ค่อยๆโขลกนะคะ เพราะกระชายเป็นน้ำเดี๋ยวจะกระเด็น เราก็ทำแบบโบราณนะคะ ใช้ตำ แต่ถ้า ท่านใดอยู่คอนโดคงตำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวห้องข้างๆหรือชั้นล่างเขาจะร้องเรียน ก็ใช้เครื่องปั่น ปั่นก็อย่าให้ละเอียดมาก ละเอียด เราแกะเนื้อปลาที่ไปต้มใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกลงไปแล้วก็เอาไปต้มในน้ำแกง กำลังต้มน้ำแกงส้มนะคะ น้ำแกงส้มเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้าเลยนะคะ น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้แล้ว ต้มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ปลานิลลงไปต้มแล้วนะคะ ใส่ปลาลงไปต้มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราใส่ไชเท้าเลยนะคะ ไชเท้าเราก็หั่นเป็นแว่น ปอกเปลือกล้างน้ำหั่นเป็นแว่นเสร็จแล้วก็ไปล้างอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราต้มไชเท้าแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างที่ต้มไชเท้าเราก็ใส่น้ำปลาเลยนะคะ เราซื้อน้ำตาลปี๊บมาเขาก็จะแซะเป็นป่นๆ ก็ใส่ไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครชอบ3รสจัดๆก็ ใส่เยอะหน่อย2ช้อนนะคะ เราจะทำไม่ให้หวานมาก ถ้าทานคนเดียวชอบเป็น3รส นี้ถ้าทานหลายๆคนเราก็รสกลางๆเข้าไว้ ต้มได้สักพักหนึ่งเราใส่ผักบุ้งเลยนะคะ ใส่น้ำมะขามเลยนะคะ ใส่เยอะหน่อยให้เปรี้ยวนำ เดี๋ยวชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบรสอะไรก็ปรุงเอาเลย แกงส้มผักบุ้งใส่ไชเท้า แบบโบราณใส่กระชายนะคะ ใส่หอมแดงใส่พริกขี้หนูสดเสร็จแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาร้าหอมๆด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าใส่กระชาย พริกขี้หนูสดแบบโบราณเลย ถ้าบ้านไหนมีพริกแห้งเม็ดใหญ่ก็ทำตามแบบแกงส้มธรรมดาเลยก็ได้นะคะ แกงส้มใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่ ตำกับกะปิแล้วก็เกลือหอมแดงเยอะๆ ใส่กระชายใส่น้ำปลาร้าหลน น้ำปลาร้าต้มนะคะ แกงส้มผักบุ้งใส่ไชเท้าเสร็จแล้วค่ะ